รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ VRSO yer รายการที่พิธีกรดูดีถ้าพิธีกรดูไม่ดีไม่ใช่ VRSO yer สำหรับใน episode 5 นี้นะครับถือว่าเป็นตอนพิเศษเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเราจะพาทุกท่านไปนอกสถานที่นะครับ ที่ถ่ายนอกสถานที่ได้เนี่ยก็เพราะว่าช่วงนี้โรงเรียนเตรียมทหารของเราอยู่ในช่วงเขาเรียกช่วงอะไรนะหยุดยาว
ปิดเทอมปิดเทอม
ปิดเทอม2 อาทิตย์2 อาทิตย์ก็ปิดเทอมเหมือนกันโอเค
นานอยู่นานอยู่นาน
พอพูดถึงเรื่องปิดเทอมแล้วก็นึกถึงโรงเรียนนะครับ
สายลมหนาวพัดโบกโบยปลิวดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันด้านโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอง โรงเรียนของหนู
เพื่อให้เนื้อหาในตอนนี้สมบูรณ์เราจึงได้บันทึกเทปไว้ก่อนปิดเทอมเราไปดูเทปกันเลยครับ สวัสดีครับนี่เป็นการบันทึกเทปในวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 ครับเราได้ผู้โชคดีแล้วครับ อาชีพทหารตำรวจอย่างเราเนี่ยเหมาะสมกับผู้หญิงที่มีลักษณะนิสัยยังไงครับ
ดูแลเอาใจใส่เราได้ครับ แล้วก็ เข้าใจในหน้าที่การงานของเราครับ
เข้าใจคนครับ แล้วก็จิตใจงามให้ความสำคัญกับคนอื่น
เขาต้องรับในอาชีพเราได้นะครับ เพราะว่าเมื่อวันหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยไม่อยู่หรือว่าเราตายไปเนี่ยเขาก็ต้องดูแลลูกเราแทนเราได้
เขาต้องเข้าใจนิสัยเราด้วยครับ แล้วก็รับกับสภาพที่เราเป็นอยู่ได้
ผู้หญิงที่เหมาะสมกับอาชีพทหารตำรวจเนี่ยควรมีอาชีพอะไร
ก็ต้องเป็นคุณหมอสิครับ
เขาเป็นหมอครับเพราะว่าหมอเนี่ยครับเข้าใจคนอื่นและคอยดูแลประชาชนครับเหมือนทหารครับทหารเราก็คอยดูแลประชาชนเหมือนกัน
ครูพยาบาลหมออะไรประมาณนี้ครับในความคิดผมครับ
ว่าเป็นอาชีพอะไรก็ได้ครับขอแค่เขาเป็นคนดีก็พอแล้ว
โอ้โห หล่อมากครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปพบกับพิธีกรภาคสนามกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมวลินทร์ โรจนบุรานนท์รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามสำหรับวันนี้เราจะไปไหนกันบ้างรอติดตามชมได้เลยครับ ครับคุณผู้ชมครับและที่เห็นบรรยากาศมืดๆอย่างนี้ไม่ใช่อะไรครับ เราออกมาตั้งแต่ตี 5เลยนะครับเนี่ยสำหรับสถานที่แรกที่เราจะไปในวันนี้ก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เขาหวังเขารอด้วยความแกร่ง ร้อนแรงจากครอบครัวมา หวังปริญญามหาวิทยาลัย อุดมการณ์อุดมความแกร่งโรคแรงน้ำใจจะแก้ไข ให้ความเป็นธรรมทุกชนทุกชั้นทั่วไป
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะครับเรื่องอะไรบ้างครับ
นัทค่ะแตงโมค่ะ ปูค่ะ
สำหรับคำถามแรกนะครับ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของทหารตำรวจในปัจจุบัน
ชอบทหารค่ะ ไม่ค่อยมีส่วนร่วมในชีวิตเท่าไหร่ บอกตรงๆเลยเกลียดตำรวจค่ะ ชอบโกงกินเงิน ประชาชนแบบทางอ้อมอ่ะเข้าใจปะ
แซ่บดีค่ะชอบของผู้ชายในเครื่องแบบแซ่บมาก
ถ้าเกิดให้เลือกในบรรดาสี่เหล่าทัพได้แก่บกเรืออากาศตำรวจคุณชอบเหล่าไหนมากที่สุด
บกค่ะ
ชอบทหารอากาศชอบเล่นของสูงค่ะ
ชอบทหารเรือค่ะ
ชอบไม่มากค่ะยากเยอะ
ชอบน้ำ
จบแค่นี้ค่ะไม่มีอะไรมาก
น้ำอะไรครับ
น้ำทะเล
อ๋อ ขอถามชื่อเล่นของแต่ละคนกันก่อนครับชื่ออะไรครับ
ส้มโอค่ะ ปุ๊กค่ะ หญิงค่ะ
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของทหารตำรวจในปัจจุบันครับ
ชอบทหารมากกว่านะเสื้อสวยดีค่ะลายสีดีตำรวจเสื้อสีเดียวน่าเบื่อ
ทหารมีหลายรูปแบบค่ะตำรวจมีแค่รูปแบบเดียว
ทหารมีหลายอย่างทหารก็จะมีทหารบกทหารเรือทหารอากาศใช่ไหมแต่ตำรวจก็ตำรวจอะไรอ่ะมีแค่รูปแบบเดียวอ่ะถูกไหมเออ
คือเป็นเหล่า
แต่เขาอยู่โรงเรียนเดียวกันใช่ไหม
ถ้าเกิดให้เลือก ในระหว่างสี่เหล่าทัพบกเรืออากาศตำรวจคุณชอบเหล่าไหนมากที่สุด
ชอบทหารเรือค่ะชอบเสื้อสีน้ำตาลแต่เมื่อกี้บอกว่าชอบทหารมากกว่าเพราะมีเสื้อหลายสีใช่ไหมแต่ทหารเรือเสื้อสีน้ำตาลของตำรวจ ชอบทหารบกค่ะดูเข้าถึงง่ายดีเข้าถึงง่ายก็มันอยู่บนบกก็เลยเข้าถึงง่าย
อ๋อ
บกค่ะซาดิสดี
ชอบซาดิส
ก็กล้ามมันจะได้เป็นมัดๆไงเพราะเขาอยู่บนบกใช่ไหมเขาก็วิดพื้นวิดพื้นไง
เปลี่ยนได้ไหมเสื้อบกด้วย
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีวิทยาเขตศรีธัญญาครับ ตามมาครับ ครับสวัสดีครับขอโทษครับเดี๋ยวจะขออนุญาตสัมภาษณ์ขอถามชื่ออะไรก่อนครับชื่ออะไรครับ
ชื่อบูค่ะ
พลอยค่ะ ชื่ออีฟค่ะนุ่นค่ะ
ความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของทหารตำรวจในปัจจุบันครับ
ว่ากันว่าเจ้าชู้ใช่ไหมคะก็
ถึกด้วย
คือ
น่าจะบึกบึนเจ้าชู้นี่น่าจะเป็นแบบหลักเลยอะค่ะ
บึก
ที่ส่วนมากที่เจอนะคะ
โอ้โหเจ้าชู้
เคยเจอด้วย ก็ยังไม่เคยเจอว่าเจ้าชู้แค่ไหน
เจอที่ไหนเจอยังไงเจอนี่คือเจอยังไง
เจอกับตัวคือคุณพ่อค่ะ
อ๋อ
ชัดเลย
พ่อเป็นทหารนะครับ
เป็นตำรวจค่ะ
ถ้าเกิดให้เลือกในบรรดาสี่นะครับบกเรืออากาศตำรวจคุณจะเลือกเราไหน
อากาศนะคะเพราะว่าติดภาพลักษณ์ของรณพีมาค่ะแต่
ผู้ชายเลยนะ
เขาหล่อนะคะกิติแต่ว่าของจริงก็ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกัน
เรือค่ะอยากนั่งเรือ
อยากนั่งเรือ
ค่ะชอบอากาศค่ะ มันดูน่าหวาดเสียวอะค่ะ อยากลองดูว่าจะเป็นยังไงอะค่ะ ไม่ออกอะเรือก็ได้ค่ะ อยากขี่เรือ
ครับมาจากรายการ VRSO yer ครับเดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอถามชื่อเล่นของแต่ละคนกันก่อนนะครับ
ชื่อไหมค่ะ มิวค่ะชื่อบิวค่ะส้มโมค่ะ
วิวค่ะ
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับอาชีพทหารตำรวจในปัจจุบัน
เป็นอาชีพที่ปกป้องชาติเนาะแต่ขึ้น
อะไรนะ ถึกคืน
ก็ดีค่ะ
ก็ดี
เป็นรั้วของชาติค่ะ
เรื่องของชาติ
บึกบึนค่ะ
ครับ
หมอเป็นพ่อของลูกค่ะ
บกเรืออากาศตำรวจคุณจะเลือกเราไหน
ทหารเรือชอบอยู่กับน้ำ
ชอบอยู่กันครับ
น้ำทะเล
ฝนกำลังตกพอดีเลย
ทหารบกค่ะก็เป็นคนเดินดินคนธรรมดา
อ๋อคนธรรมดา
คนเดินดินคนธรรมดา
ทหารอากาศค่ะ อยากขี่เครื่องบินนะคะ
ทหารอากาศค่ะ อยากได้แหวนเหมือนคุณชายรณพีค่ะ
ว้าว เอาหรือเปล่า และตอนนี้เราได้แขกรับเชิญพิเศษนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อส้มโอลำลูกกา
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของทหารตำรวจในปัจจุบันครับ
ก็ขายยางนะ
ถ้าให้เลือกในบรรดาสี่เหรอครับบกเรืออากาศตำรวจ คุณชอบเหล่าไหนมากสุด และเพราะอะไรครับ
ชอบเหล่านะเอ้ยชอบทหารเรือน่าจะ ขายปอดเก่ง
เก่ง
อย่าโดน CPR ค่ะ
จริงๆแล้วทหารทุกเหล่าก็ฝึกการ CPR หมดนะครับ
ไหนลองสิคะ
มหาลัยสอนไว้ให้เรา
มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ
ชน
ตามมาเลยครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ นั่งชื่อเล่นอะไรกันบ้างครับ
ชื่อปังปอนค่ะ ชื่อ สนุกเกอร์ค่ะ ชื่อเนค่ะ
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของทหารตำรวจในปัจจุบัน
ทหารนะคะ ก็เขาเป็นกำลังของชาตินะคะ การภัยจากการคุกคามของต่างประเทศหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ ส่วนตำรวจนะคะ ก็แบบ เราเดือดร้อนอะไรก็แบบตำรวจตำรวจตำรวจอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยได้อะไรมากมาย เพราะมันมีทั้งดีแล้วก็เลวค่ะ
โอ้
เหมารวมทหารตำรวจก็โอเคหล่อเข้มชอบอ่ะนึกออกปะ
ครับ
ก็ดูดีอยู่แล้วค่ะเขาแบบเป็นผู้พิทักษ์ชาติประมาณเนี้ยค่ะ
ก็โอเคของแรงดี
ถ้าเกิดให้เลือกในบรรดาทั้งหมด4เหล่าทัพบกเรืออากาศตำรวจ คุณชอบเหล่าไหนมากสุด
ทหารอากาศค่ะเพราะว่าชอบที่สูงค่ะ
ชอบทหารเรือ ว่ายน้ำเป็นอ่ะแบบว่าช่วยเราได้อะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากเราว่ายน้ำไม่เป็นโอเคป้า
ชอบทหารเรือค่ะเพราะว่าแบบแต่งตัวดูดีใส่ชุดขาวล้วนชอบ
ชอบทหารบกค่ะเพื่อเรียน
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราไปกลุ่มอื่นกันต่อเลยครับ ครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ จะมาสัมภาษณ์นิดหน่อยครับ มาจากรายการ VRSO yer ครับ รู้จักไหมครับ
VRSO yer
รู้จักไหม
VRSO yer
VRSO yer นะครับ
ไม่รู้จัก
ครับแล้วขอนั่งได้ไหมครับ
ได้ ได้ค่ะพี่ ได้เสมอ
ก่อนอื่นเลยครับ ขอถามชื่อเล่นก่อนครับ
ชื่อสปอยค่ะสปอย
บอลครับ
ปิ่นมุกค่ะ
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของทหารตำรวจในปัจจุบัน
แซ่บเวอร์ค่ะ ได้กันเองด้วยได้กันเอง เดี๋ยวนี้เป็นเกย์เยอะ
มันมาก
จัดว่าเด็ดค่ะเท่
บกเรืออากาศตำรวจ คุณชอบเราไหนมากสุดครับ
เรือทหารเรือ เขาเลยว่าอยากรอดกระบี่พี่ออกรายการแบบว่าตามหนังอะรอดอย่างเงี้ย
อ๋อทหารเรือนะครับพอดีอยากเล่นน้ำ
ทหารอากาศอ่ะอยากขี่เครื่องบินนะ
พี่ลองยูทูบปะเนี่ย
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์หนะครับ มาจากรายการ VRSO yer ครับรู้จักไหมครับ ชื่อเล่นอะไรบ้างครับ
ดังค่ะเหนียวค่ะ
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของทหารตำรวจในปัจจุบันครับ
เหมือนมีความรับผิดชอบ
ดูเท่อะ
ใช่
ในเครื่องแบบปะ
เป็นผู้ชายในเครื่องแบบโอ้โหสาวทุกสาวสาวสาวทุกคนใฝ่ฝันชอบมากอะไรประมาณเนี้ย
ถ้าได้ก็ดีนะคะ
ไม่ไหว
อ๋อไม่เอาอ้วนใช่ไหมครับ
ไม่
ใส่ชุดอ่อนแล้วก็แบบอย่างนี้แต่ไม่ได้
เลือกนิดนึงค่ะเลือก
ขอไม่ขอเล่น
ดำๆก็ไม่เอา
เป็นต้องบอกว่าหล่อมาก
แค่ในเครื่องแบบใส่เครื่องแบบก็หล่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ชอบ
ในบรรดาสี่แล้วครับบกเรืออากาศ คุณคิดว่าคุณชอบเราไหน
ถ้าเข้ามาก็เอาหมดเลยค่ะไม่เลือก
ก็ได้หมดนะคะไม่ว่าจะ
เอาหมดเลย
เอาหมดเลย
ใช่ชอบหมดเลยทุกเหล่าได้ทุกเหล่าเลยค่ะ
ขอแค่อยู่ในเครื่องแบบชอบ
หล่อ
ไม่เอายาม
หล่อด้วย
แบบในเครื่องแบบนี้ไม่มียามนะ
เห็นมาตั้งแต่เด็กใฝ่ฝัน เห็นเขาวิ่งตอนเด็ก
สวัสดีครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมครับ
ไม่ได้
มาจากรายการ VRSO yer ครับรู้จักกันไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักรายการเราก็ไม่ค่อยดังชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อแปงค่ะ ชื่อแปงค่ะ
ชื่อเมย์ค่ะ
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของทหารตำรวจในปัจจุบัน
ทหารนี่ก็คือเป็นคนแบบว่าเขาเรียกอะไรช่วยเหลือประชาชนเยอะค่ะ
ช่วยเหลือ
มีน้ำใจมีน้ำใจ
ก็รู้สึกว่าเสียสละจริงๆอะค่ะสำหรับทหารแต่ตำรวจ
ส่วนใหญ่จะมองภาพลักษณ์ทหารอาจจะดูดีกว่าตำรวจเพราะรู้สึกว่าตำรวจมันคุกคีกับประชาชนมากก็เลยเหมือนแบบเจอทั้งใบสั่งหรือไม่ก็แบบพวกด่านเรียกเก็บบ่อยก็เลยทำให้รู้สึกไม่ค่อยดีกับตำรวจแต่ว่าทหารเนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นก็แบบขนของช่วยน้ำท่วมหรือไม่ก็แบบ ชายแดนภาคใต้อะไรเงี้ยมันเลยทำให้มีความรู้สึกที่ดีกว่า
บกเรืออากาศตำรวจเนี่ย คุณชอบเราไหนมากที่สุดครับและเพราะอะไร
เลือกได้ด้วย
เลือกได้แค่อย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับเอาแค่เราเดียวพอ
เราเยอะ
โอเคก็สำหรับก็จะเอาไม่ใช่
ก็จะเอา
จะเอา ให้เลือก
ขอเลือกขอเลือกทหารบกค่ะ
บก
ก็แบบว่าชอบคนเดินดินธรรมดาค่ะ
คนเดินดินคนธรรมดา
ชอบทหารเรือเท่ดี
ทหารเรือ
เท่ดีทหารอากาศค่ะเพราะว่าชอบเล่นความสูง
ครับ
เลือกได้ใช่ไหมคะเลือก คือเลือกแล้วเราจะได้ปะ
เลือกค่ะ
คือครับสำหรับใน episode 5 ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนจากกันนะครับ ขอฝากไว้ด้วยพุทธสุภาษิตประจำโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับ สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ไม่ได้สอนให้เรียนแข่งขันอย่างคลั่งบ้าไม่ได้สอนคิดบ้ามาเป็นคนเหนือคนจบเห็นแก่ตนแต่งงานสืบพันธุ์แล้วตาย ไม่ได้สอนให้โกงให้กลอกกลิ้ง ไม่ได้สอนว่าเป็นเทวดา ไม่ได้สอนให้จบออกมาเหยียดหยามประชาชน ไม่ได้ให้ปัญญาเอาไว้คดโกงสังคม มหาลัยสอนไว้ให้เราเป็นข้าประชาชน
ไม่ได้สอนให้เป็นเทวดา
ไม่ได้สอนให้จบออกมาเหยียดหยามประชาชน